สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง การปรับจิตสำนึกขึ้นสู่มิติที่ห้านะคะ คือตอนนี้จิตสำนึกของทุกคนส่วนใหญ่ที่บนโลกของเราก็คือจะเป็นจิตสำนึกของมิติที่สามนะคะ แต่ทีนี้เราจะต้องปรับจิตสำนึกไปสู่มิติที่ห้า เดี๋ยวต้อยจะมาอ่าน โพสต์ที่ต้อยโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ชื่อ Boos Day นะคะ อ่านเพื่อว่ามีหลายคนที่เขาจะอ่านยาวๆไม่ค่อยได้ หรือว่าตาอ่านแล้วตาลาย เขาก็ต้องการให้ต้อยทำโพสต์ กันในการพูดขึ้นมาบ้าง ก็เลยจะมาอ่านให้ทุกคนฟังเผื่อว่าจะแชร์ไปให้ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงหรือคนรู้จักเพื่อให้เขาได้ตื่นรู้เรื่องราวของจักรวาล ตื่นรู้เรื่องราวเกี่ยวกับ โลกมิติที่สามกับมิติที่ห้า คือเป็นโลกของจิตสำนึกนะคะ คือมันต่างกันยังไง แล้วมันเป็นยังไง และให้เข้าใจว่าทำไมเราเกิดมาบนโลกใบนี้ เกิดมาทำไม แล้วใครควบคุมเรา นะคะ เดี๋ยวจะ เริ่มอ่านให้ฟังแล้วนะคะ โลกมิติที่ห้ามีแต่ความรักและแสงสว่าง พลังงานที่ดี ส่วนโลกมิติที่สามเราถูกควบคุมขังอยู่ในเมทริกซ์โปรแกรม ให้เราเชื่อแต่ความเชื่อตามบรรพบุรุษที่พวกเขาวางแผนเพื่อการควบคุมให้เราทำตาม พอเราตายไปจิตวิญญาณของเราก็ไปอยู่มิติที่สี่ วกวนเวียนอยู่ มามิติที่สามที่โลกเก่าเหมือนเดิม โลกมิติที่สามที่เราอยู่นี้ก็เรียกว่าโลกมายา กลับมาเป็นธาตุเหมือนเดิม พอเราเกิดมาก็เรียนตามตำราที่พวกเขาปลูกฝังเอาไว้ให้หลงเชื่อในระบบของชาติ ศาสนา ศักดินา และชนชั้น พอเราเรียนหาความรู้ ไม่ว่าจะจบสูงขนาดไหนหรือเรียนจบมา ระดับไหนก็ช่าง ก็ เพื่อมาทำงานประกอบอาชีพ กินอยู่ใช้เป็นวันแค่นั้นเองค่ะ ใครขยันทำมาหากินก็จะร่ำรวย ก็จะอวดแฟชั่น รถ บ้าน แข่งกันร่ำรวย ทองต่างๆ คนจนก็จนไม่มีจะกิน ส่วนมากก็เดือดร้อนเป็นหนี้เป็นสิน รถบ้านกันมากมาย ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำในสังคม แล้วคนบนโลกในมิติที่สาม มักจะมีทิฏฐิ อีโก้ อัตตา พอมีอำนาจแล้วอะค่ะ คืออีโก้มันก็จะมาแล้ว มาทำให้เกิดการแบ่งแยกชนชั้นกัน แล้วก็มองกันที่ฐานะมากกว่าค่ะ ต่อมา แก่ตัวขึ้นมา ก็เจ็บป่วย แล้วก็แก่ตายเท่านั้นเอง พอเราตายไป พอเรามีความเชื่อด้าน ศาสนาต่างๆ ศาสนาก็จะวางแผนให้เราบอกว่าเขาก็จะบอกมีความเชื่อที่มืดนะคะ เขาเขียนตำราของศาสนาไว้ เขาจะเขียนบอกว่า ให้ ตายไป เนี่ยทำไม่ดีก็จะไปนรกทำดีก็จะไปสวรรค์คือนรกสวรรค์ของทางด้านศาสนา เป็นแค่เพียงโฮโลแกรม ที่พวกเขา เขียนตำราหลอกเอาไว้ ให้รู้เพียงแค่ว่า เออเนี่ยให้รู้แค่ว่ามีนรกสวรรค์แล้วก็วนเวียนอยู่อย่างนั้นแล้วก็จบแค่นิพพานแค่นั้นอะไรเงี้ยค่ะนี่คือความเชื่อของศาสนาที่เขาให้เรารู้แค่นั้น แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยศาสนา คือศาสดาต่างๆของผู้นำทางด้านศาสนาเนี่ยจริงๆพวกเขาเนี่ยไม่เคยเขียนตำราคัมภีร์ด้วยตัวเองนะคะ แต่ว่าตำราของศาสนา มัน ถูกขีดเขียนด้วยผู้ที่เขาควบคุมโลกผู้นำโลกเขาขีดเขียนขึ้นมาเพื่อให้เรา ทำตามปฏิบัติให้เราอยู่ในกรอบอะค่ะ ผู้ควบคุมโลกจะป้อนความเชื่อต่างๆตามบรรพบุรุษ จนมันฝังลึกเข้าไปในสมองของเราหลายภพหลายชาติ แต่พวกเขาไม่เคยสอนเรื่องมิติที่สูงขึ้นไปกว่านั้นที่เหนือนิพพานขึ้นไป ยังมีโลกหลายโลก มีหลายมิติมีโลกคู่ขนานแล้วก็หลากหลายมิติและมีสิ่งมีชีวิตนอกโลกบนดวงดาวและมิติอื่นๆอีกมากมาย ไฟมืดหรือผู้มีอำนาจสร้างแต่สถานการณ์ให้ผู้คนหวาดกลัวตลอดเวลา เช่น สร้างข่าวสงครามการต่อสู้ แล้วก็ข่าวต่างๆที่เป็นภูมิภูมิอากาศที่น่ากลัวทั่วโลกข่าวการฆ่ากันตายคนป่วยด้วยไวรัสต่างๆสร้างข่าวเท็จออกสื่อทุกวันทุกวันข่าวที่ทำให้คนมัวเมาแล้วก็กราบไหว้บูชาสิ่งต่างๆปลุกระดมความเชื่อที่บิดเบี้ยว กินอาหารก็ ให้เรากินอาหารที่ไม่ถูกลักษณะ คือให้เราฆ่าสิ่งมีชีวิตด้วยกันมาเป็นอาหาร เพื่อว่าที่แล้วก็เขียนตำราบอกว่าเนื้อสัตว์มีประโยชน์อย่างนั้นอย่างนี้ค่ะนี่แหละคือตำราที่เขาหลอกลวงเอาไว้ แล้วก็ทำเพิ่มความตึงเครียดด้วยกฎหลายๆด้านเพื่อให้คนมีพลังงานลบจะได้เกิดการตื่นรู้ยากนั่นเองค่ะเพราะว่าพอเรามีพลังงานลบใช่ไหมคะมันก็จะไปปิดต่อมเทเนียลของเราไม่ให้มันเปิดเขารู้ข้อนี้ดีมืดเขารู้ข้อนี้ดีถึงไม่ยอมให้ใครตื่นรู้พยายามจะยัดเยียดสิ่งที่เป็นความกลัวแล้วก็สิ่งที่เป็นพลังงานลบให้แก่เราค่ะ ตอนนี้โลกและจักรวาลของเรามีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่แล้วซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยนะคะ จะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้อีกในอนาคต ก็คือโลกของเราจะเปลี่ยนจากยุคมืดยุคกาลียุคเข้าสู่ยุคทองแล้วค่ะคือเขาเรียกว่ายุคพระศรีคือยุคพระศรีอานั่นเองค่ะ คือแล้วก็เหตุการณ์ต่างๆเนี้ยมันจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วสิ่งที่เลวร้ายต่างๆเพราะว่ามืดจะหายไป จะมีแต่แสงสว่างเพียงเท่านั้นค่ะ พลังงานแสงอันแรงกล้าที่เข้ามาคือพลังงานของแฟลชสุริยะที่เข้ามาทุกวันเนี่ยค่ะจะช่วยปลุกให้ผู้คนทั่วโลกได้ตื่นรู้ เหล่าบีอิงต่างๆจะมีการสื่อสารกับมนุษย์ที่เชื่อมต่อได้ เพราะ เพราะว่าต้องการที่จะบอกให้มนุษย์โลกเนี่ยได้รู้ความจริงค่ะแล้วก็จะดาวน์โหลดข้อมูลต่างๆบอกวิธีการรักษาเยียวยาแล้วก็การบำบัดต่างๆแล้วก็บอกวิธีการเชื่อมต่อกับมิติต่างๆของจักรวาลให้ทุกคนปรับเปลี่ยนจิตสำนึกของตัวเองใหม่ให้หมด ให้เราสร้างพลังงานความถี่ใหม่ที่เป็นบวกเข้าหาตัวเองเชื่อมต่อกับตัวตนของตัวเองเชื่อมต่อกับผู้รู้ Higher Self ของตัวเองปรมาจารย์หรือความเป็นพระเจ้าในตัวของเราเองค่ะคือ เรามาจากที่สูงจิตของเราจิตเดิมแท้ของเราเป็นจิตที่เป็นพระเจ้าใจดีมาก น่ารักมาก แล้วก็สวยงามมากเลยค่ะ ให้ทุกคนรู้จักตัวตนของตัวเองว่าว่าแท้จริงแล้วตัวตนของเราเนี่ยไม่ใช่ร่างกายนี้ไม่ใช่นะคะร่างกายนี้มันเป็นแค่ร่างอวตารค่ะ แต่ตัวตนของเราที่แท้จริงคืออะไรคือจิตวิญญาณค่ะจิตก็คืออะไรจิตก็คือจิตวิญญาณก็คือจิตใจจิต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 ส่วนลึกข้างใน เป็นจิตสำนึกส่วนลึกข้างในลึกๆเลยค่ะ ก็คือแอตมาหรือจิตวิญญาณก็คืออันเดียวกันค่ะ แล้วก็ให้ทุกคนรู้จักตัวตนของตัวเองว่าแท้จริงแล้วตัวตนของเราไม่ใช่ร่างกายนี้แต่ตัวตนของเราคือจิตวิญญาณเป็นพลังงานที่มาอาศัยอยู่ในร่างกายนี้อีกทีหนึ่ง และทุกคนมีความเท่าเทียมกันทั้งจักรวาลรวมทั้งพวกเราทุกคนมาจากมิติที่สูงมาก เราแค่ลงมาเล่น ในในมิติที่ต่ำนี้เพื่อหาประสบการณ์ในมิติที่ต่ำในโลกมายาแห่งนี้ค่ะ แล้วก็พวกเราก็ช่วยกันสร้างหยินหยางขึ้นมา มีหยินหยางดำขาวหรือว่ามืดแล้วก็สว่างปะปนกันเพื่อว่ามาทดลองให้อยู่ด้วยกันดูซิว่าจะเป็นยังไงเราลองเอา มืดกับสว่างมาอยู่ด้วยกันซิมันจะเป็นยังไงเพื่อหาประสบการณ์เพราะเราอยู่ในมิติที่สูงเนี่ยเรามีแต่ความเป็นกลางเราไม่รู้ประสบการณ์ใดๆเลยเราก็เลยต้องลงมาเล่นในมิติที่ต่ำกว่าเพื่อหาประสบการณ์ในร่างกายมนุษย์ในกายภาพ หรือว่าหุ่นยนต์เนี่ยค่ะคือร่างกายของเราเป็นจิตวิญญาณใช่ไหมคะจิตวิญญาณเป็นแอตมา อยู่ อยู่ อยู่ข้างบนเหนือศีรษะของเราสามฟุตค่ะเสร็จแล้ว จิตวิญญาณของเราเนี่ยเป็นดวง เป็นดวง แสงสว่างแล้วก็มาวิ่งรันมาใส่ร่างกายเรา มาวิ่งรันอยู่ในร่างกายนี้อีกทีหนึ่งร่างกายของเราก็เหมือนหุ่นเชิดนะคะ หรือว่าหุ่นยนต์เรามาใส่ในร่างกายนี้อีกทีพอร่างกายเนี้ย ตายไปหรือว่าใช้กันไม่ได้แล้วคือเราก็ต้องไปหาร่างใหม่ไปเกิด ที่ใหม่หรือว่า ไปมีประสบการณ์ใหม่ๆที่มิติอื่นโลกอื่นไปหาร่างใหม่ไปหาประสบการณ์ใหม่แบบนี้ค่ะ เราถึงยึดร่างกายนี้ไม่ได้เพราะร่างกายนี้ไม่ใช่ของเราร่างกายนี้แค่หุ่นเชิดหุ่นยนต์ค่ะ แล้วก็ ด้วยความที่พวกเราทุกคนเนี่ยออกมาจากพระผู้สร้างมาหลายพันล้านปีแล้ว ด้วยการที่เรามาเกิดบนโลกที่มี ที่มีต่างดาวที่เป็นฝ่ายไทยแลนด์คือโลกมนุษย์เนี่ยค่ะถูกควบคุมด้วยมนุษย์ต่างดาวฝ่ายมืดมาก่อนก็คือพวกมนุษย์ต่างดาวพวกไทยแลนด์เขาเรียกว่าไทยแลนด์นะคะฝ่ายมืดอ่ะ ทีเนี้ย ฝ่ายมืดอ่ะ ของโลกนี้ควบคุมมนุษย์ด้วยเทคโนโลยีค่ะเขาเรียกเทคโนโลยีนี้เขาเรียกว่าเทคโนโลยีเรียก เอ ไอ หรือว่า Implant นะคะเขาฝัง Implant เอาไว้ก็คือฝังเอาไว้ตรง รอบ Terra Energy ของเราก็คือรอบแอตมาหรือรอบจิตวิญญาณของเราแล้วก็ในตัวของเราค่ะ เพื่อควบคุมมนุษย์ แล้วก็เขาก็ดึง ดี เอ็น เอ และจีโนมของเราออกไปด้วยนะคะ ปกติเนี่ยมนุษย์มนุษย์ของเราเมื่อเมื่อก่อนยุคก่อนเนี่ยเราจะมี ดี เอ็น เอ สิบสอง เส้นใช่ไหมคะและทีเนี้ยเขาก็ดึง ดี เอ็น เอ ของเรา ออกไปเหลือแค่สองเส้นเองค่ะ เพราะว่า เขาต้องการที่จะให้เราจดจำไม่ได้พวกเราถูกลบความทรงจำแต่ว่าการถูกลบความทรงจำหรือว่าปิดต่อมไทเนียลเนี่ย มันจะทำแค่ได้เพียงชั่วขณะเองนะคะแต่เราสามารถที่จะเปิดต่อมไทเนียลของเราได้ด้วยการฝึกจิตวิญญาณแล้วก็สร้างพลังงานบวกความรักและพลังงานบวกพลังงานสูงนั่นเองนะคะความถี่สูงนะคะคือตอนนี้จะมีแสงแฝดสุริยะเข้ามาเปลี่ยนแปลงระบบ ดี เอ็น เอ ของเราร่างกายเปลี่ยนแปลงระบบร่างกายของเราแล้วก็ระบบประสาทของเราค่ะอย่ากังวลไม่ต้องห่วงนะคะ แล้วก็ หลายคนน่ะก็เลยพยายามที่จะหาทางตื่นรู้กันมากมายอย่างพระพุทธเจ้าก็เหมือนกันหรือศาสดาที่เขามีชื่อเสียงค่ะเขาพยายามหาทางตื่นรู้เหมือนเราเขาก็เป็นคนเหมือนเรานี่แหละค่ะทีนี้เขาก็พยายามหาทางตื่นรู้เขาก็เลยไปนั่งสมาธิ เพื่อที่จะให้เกิดการตื่นรู้ค่ะเพื่อให้ต่อมไทเนียลเปิดจะได้จดจำได้ว่าเราเป็นใครมาจากไหนมาทำอะไรที่โลกใบนี้ แล้วก็บางคนก็ไปฝึกฝึกจักระใช่ไหมคะทีนี้ส่วนของต้อยเนี่ยจะใช้วิธีการส่งฮิวแล้วก็จะมีการ ฝึกฝึกแบบไล่จักระบ้างแล้วก็ตามตามกับอาจารย์ทีน่าบ้างก็คือว่าเชื่อมต่อกับ Higher Self ด้วยแล้วก็เชื่อมต่อกับ ห้องสมุดอากาชิด้วยแล้วก็แต่ว่าต้อยจะส่งฮิวเป็นหลักค่ะส่งฮิวนี่คือเป็นพลังงานที่แรงมากเป็นพลังงานที่เชื่อมต่อกับพระผู้สร้างโดยตรงเลยนะคะเชื่อมต่อกับ being แล้วก็พระผู้สร้างให้เขาเปิดต่อมไทเนียลให้เราให้เราเข้ามิติต่างๆได้อย่างปลอดภัยค่ะ แล้วก็ คือในความจริงแล้วเนี่ยพวกเราต่างเป็นจิตวิญญาณ แล้วก็เป็น being ที่มีความรักและแสงสว่างเพียงเท่านั้นพวกเราเคยเป็นต่างดาวแล้วก็ เป็นหลายเผ่าพันธุ์ด้วยนะคะ พวกเราเคยเป็นมนุษย์ต่างดาวตั้งหลายเผ่าพันธุ์ เคยเป็นสัตว์ เป็นแม่น้ำ เป็นต้นไม้ เป็นก้อนหินกันมาหมดแล้ว แล้วก็ทุกอย่างมีจิตวิญญาณค่ะ แล้วก็มันเป็นการสร้างสรรค์ของพระผู้สร้าง เราก็คือผู้ช่วยสร้าง ช่วยพระผู้สร้างในการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆนี้ขึ้นมา สร้างดาวเคราะห์ขึ้นมา สร้างต้นไม้ขึ้นมา สร้างก้อนหิน สร้าง สัตว์ สร้าง สร้างเป็น เธอ เธอไปเป็นมนุษย์ต่างดาวนะ เธอไปเป็นมนุษย์นะ เธอไปเป็นสัตว์นะ เธอไปเป็นต้นไม้ เธอไปเป็นก้อนหิน คือมาเรียนรู้ประสบการณ์กันที่มิติที่ต่ำเนี่ยค่ะ ทีนี้พวกเราก็คือผู้ช่วยสร้าง คือพวกเราทุกคน มีวิวัฒนาการ มาจาก คือเรามีแหล่งที่มามาจากพระผู้สร้าง เราคือผู้ช่วยสร้างสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมา เดี๋ยวค่อยอธิบาย ให้ทีหลังนะคะเรื่องนี้ แล้วก็ เราเป็นจิตวิญญาณที่ลง มามาเล่นในมิติที่ต่ำนี้เพื่อหาประสบการณ์การเรียนรู้ โดยอาศัยร่างกายนี้หรือว่ากายเนื้อของเราเนี่ยในการสร้างสรรค์ประสบการณ์ แล้วก็ ข้อมูลของจักรวาลเนี่ยค่ะถูกเปิดเผย จะเปิดเผยแต่หลักความจริงทุกอย่าง เพราะว่ากุญแจสำคัญเนี่ย ก็คือความถี่ที่ดี การมองโลกที่สวยงาม มีความหวัง มีความรักที่ไร้เงื่อนไข ก็คือว่า รักสัตว์ รักทุกคนเท่าเทียมกัน รักแบบมีความเข้าใจกัน แล้วก็รักในธรรมชาติ มีความเข้าใจเห็นรัก รักลูกเขาให้เหมือนลูกของเรา รักเพื่อนบ้านให้เหมือนรักตัวของเราเอง แล้วก็เอาใจเขาเหมือน คือพูดง่ายๆว่าเอาใจเขามาใส่ใจเราอะค่ะ คือมีความเข้าใจแล้วก็เชื่อมต่อกับทุกสรรพสิ่ง เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเกิดมาจากพลังงานของพระผู้สร้าง Being แห่งแสง แล้วก็เหล่าสตาร์ซีดที่ตื่นรู้ต่างช่วยกันส่องแสงสว่างให้คนได้ตื่นรู้ว่าเราโดนควบคุม แล้วก็หาทางออกให้เราให้ออกจากแมทริกซ์ธาตุตรงนี้กันค่ะ หลังจากนี้ไปผู้คนก็จะเริ่มตื่นขึ้นในทุกวันทุกวัน จะเป็นตอนนี้ เดือนนี้เดือนนี้ ปีนี้ปีหน้าหรือปีอื่นๆ ต่อต่อไปจนกว่าคนตื่นรู้ได้จำได้มากจำนวนหนึ่ง Being แห่งแสง แล้วก็ต่างดาวต่างๆเขาก็จะลงมาเปิดเผยข้อมูลฉบับเต็ม แล้วก็ลงมาสอนมนุษย์ด้วยตัวเองค่ะ เหล่าปรมาจารย์ต่างๆเขาก็จะลงมาหมดเลยนะคะ แล้วพวกเขาก็จะนำเทคโนโลยีที่ทันสมัย มาให้กับเราด้วยถึง หกพัน กว่าชนิดนะคะ แล้วก็จะมีเตียงที่ใช้รักษาโรคได้ทุกชนิดเลยค่ะ ที่สามารถปรับเปลี่ยน ดี เอ็น เอ ใหม่ให้เราโดยที่ทุกคนไม่ต้องไปโรงพยาบาลเลย แล้วแขนขาของเราก็จะสามารถงอกได้เอง คนที่ตาบอดก็จะสามารถมองเห็นได้ค่ะ อายุของเราก็จะยืนยาวด้วย ไม่ใช่อายุแค่ร้อยปีแปดสิบปีก็ตายไม่ไม่ใช่แล้วค่ะคืออายุของเราจะมีอายุยืนเป็นหลายร้อยปีเป็นพันปีอย่างเงี้ยค่ะจะอายุยืนตาม ตามแต่ละดาวแต่ละดาวก็จะอายุ ไม่เหมือนกันแล้วแต่ว่าดาวไหนจะมีวิวัฒนาการทำให้อายุของตัวเองอ่ะมากยิ่งขึ้นไปประมาณนี้ค่ะทีนี้หน้าตาของเราก็จะปรับเปลี่ยนเป็นหน้าตาที่หนุ่มสาวขึ้นอย่างสีผมเนี่ยไม่ต้องไปย้อมเลยค่ะคือเรา จะสามารถคือติงเม็ดเวทนี่ดีมากคือจะจะสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสีผมของเราได้ ก็จะเปลี่ยนแปลงร่างกายของเราเนี่ยให้สวยงามแล้วก็ให้อายุเราเนี่ยจากอย่างซื้อซื้อเราอายุเยอะอย่าง อายุเยอะแก่แล้วอะไรเงี้ยจะปรับเปลี่ยนให้เราเป็นสาวหนุ่มได้เลยค่ะคือปรับปรับเปลี่ยน ดี เอ็น เอ ให้เราเป็นหนุ่มสาวกันหมดเลยค่ะแล้วก็ทุกคนก็จะจดจำเรื่องราวของตัวเองได้หมดเลยค่ะ แล้วก็ทุกคนก็จะได้พบเจอกับ คนที่ ที่เราจากมาก็คือจะได้พบเจอกับญาติของเราที่อยู่ ดวงดาวต่างๆเราจะจดจำได้และก็แล้วจะมีเทคโนโลยี ต่างๆเข้ามาและเขาจะ มียานต่างๆให้เราใช้ในการที่จะขึ้นไป ไปผ่านประตูมิติ พอร์ทัลหรือที่เรียกว่าพอร์ทัลค่ะสามารถที่จะเดินทางไปดวงดาวอื่นๆได้แล้วก็ไปเยี่ยมเยือนครอบครัวแห่งดาวของเราได้ง่ายขึ้นด้วยเพียงแค่เราช่วยกันสร้างพลังงานบวก และความรัก นะคะให้เรานึกถึงแต่ความอุดมสมบูรณ์ที่จะมาถึงเท่านั้นแล้วก็ให้เรา นึกถึงตอนนี้ยุคทองใหม่กำลังจะเข้ามาแล้วยุคทองอยู่ไม่ไกลขอให้เราช่วยกันสร้างสรรค์พลังงานที่ดีแล้วก็การตื่นรู้มันก็จะง่ายขึ้นด้วยค่ะ งั้นคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ